สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่channel ของ Nathamon Horo นะคะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการอ่านทำนายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนตุลาคมในปี 2564 ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมค่ะ การอ่านแบบนี้นะคะ เราจะเป็นการอ่านแบบ general reading เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งตรงบ้างและไม่ตรงกันบ้างแตกต่างกันออกไปค่ะ เรื่องราวเหล่านั้นเองนะคะ ก็อาจจะสลับกัน อาจจะเป็นตัวเขา อาจจะเป็นตัวคุณ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น @nathamon.horo นะคะ Line ID เนาะหรือว่าจะเป็นช่องแฟนเพจของ Nathamon Horo ช่อง YouTube ของ Nathamon Horo ค่ะ หรือนะคะใครที่ อยากที่จะดู ช่องอื่นๆนะคะ ก็มีทั้ง TikTok นะแล้วก็ Instagram ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ การอ่านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนตุลาคมในปี 2564 ค่ะสำหรับคนที่กำลังมีประเด็นปัญหานะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ว่าชาวราศีกุมเป็นไปในลักษณะแบบไหน ชาวราศีกุม คาดหวังไว้เยอะมากเอาจริงๆคิดจินตนาการเยอะมาก <laughs> คือในดวงเนี่ยมันเป็น general reading เนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะมีสลับกันนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นตัวเขาอาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้คือชาวราศีกุม เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น จริงๆอาจจะเป็นชาวราศีกุมที่ไปกระทำเขาก็ได้นะจริงๆลองดูลองดู โอเค จะบอกว่าชาวราศีกุมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเดือนนี้นะคุณอาจจะค่อนข้างที่จะ โฟกัสกับในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของแบบความมั่งคั่งความเป็นอยู่ในหัวคุณในความคิดคุณนะก็มีเป็น7ถ้วยคือมีความคิดต่างๆนานาต่างๆมากมายคือโปรเจกต์ในหัวเยอะมาก1 2 3 4หรือไม่ว่าคุณมีแผนว่าจะ ทำสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณในเดือนนี้คือเยอะมากแต่ด้วยความที่มันเป็นแค่ความคิดนะหนึ่งมันเป็นแค่ความคิดแล้วก็2คือโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จไปอย่างที่ชาวราศีกุมแพนเนี่ยมันไม่มีเลย คือมันเป็นไปได้น้อย คือมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้น้อย ชาวราศีกุมเองนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องในลักษณะที่ว่าผิดหวังเสียใจกับในความรักมาในอดีต จนถึงทุกวันนี้แล้วก็เกี่ยวโยงมากับในเรื่องของแบบ ในอนาคตเกี่ยวโยงตั้งแต่ในอดีตเนี่ยจนถึงปัจจุบันแล้วก็มีแนวโน้มถึงในอนาคตด้วย ใครชาวราศีกุมคนไหนนะที่บางคู่บางคนเลิกกับแฟนไปแล้ว หรือว่ามีปัญหากัน กับคนเก่าๆในอดีต คือจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือ มันมีการ จบแบบไม่ทันตั้งตัว คือจบแบบกระทันหันสายฟ้าฟาดเลย คือเหมือนว่าแบบ อะไรวะจู่ๆเลิกเลย หรือจู่ๆเขาเดินมาบอกว่าเขาต้องการตัดยุติความสัมพันธ์ ซึ่งจริงๆแล้วอยากจะบอกชาวราศีกุมนะคะ ใครที่เจอกับสถานการณ์แบบนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ย คุณเองเป็นคนที่หลอกตัวเอง ตามดวงที่มันขึ้นมานะ คุณเองเป็นคนที่หลอกตัวเองเพราะอะไรรู้ไหม หนึ่ง คือพฤติกรรมเขาเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไป หลายอย่างละ จนคุณนั้นเนี่ยแบบว่า มีความกุ้มอกกุ้มใจ ทุกข์ใจอยู่อะ ทุกข์ใจ กุ้มใจ ทุกข์ใจอยู่ ทุกข์ใจ กุ้มใจ เครียดมาก คือจากแต่ก่อนที่เขาเป็นคนที่ จิตใจดี อบอ้อมอารี รับฟังทุกอย่าง รับฟังทุกคน นะ จากแต่ก่อนที่เขาเป็นคนจิตใจอบอ้อมอารี รับฟังทุกอย่าง รับฟังทุกคน เป็นคนจิตใจดี คือเป็นคนที่แบบ ใครอยู่ด้วยก็รู้สึกมีความอบอุ่นอะไรในลักษณะแบบนี้นะ คือจากแต่ก่อนที่เขาเป็นแบบนั้น ณ วันนี้คือเขาได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนจนคุณเองเนี่ยมีความกุ้มใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ คือเครียดมากกับการที่เขาแบบเฮ้ยทำไมเขาไม่เป็นเหมือนเดิม ทำไมเขาไม่เป็นเหมือนเดิม แต่คือมันมีความต่างนะตรงที่ชาวราศีกุมเนี่ย คือด้วยความที่ตัวคุณเนี่ยน่าจะโฟกัสกับในเรื่องต่างๆในชีวิตของคุณ จนคุณรู้สึกว่าไม่ได้รู้ถึงการที่เขาเปลี่ยนไปแล้วอะไม่ได้รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น แต่คุณนั้นเนี่ยกลับมองว่า โอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้อะปัญหาอย่างนี้อีกแล้ว กุ้มใจลักษณะแบบนั้น ซึ่ง เขาเปลี่ยนไปเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็น่าจะมีแบบเรื่องราวที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นไม่บอกคุณมาโดยตลอด เอาจริงๆ คือเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้อะแล้วชาวราศีกุมนะ อยู่กับเงินอยู่กับงานคิดหลายอย่างหลายเรื่อง เสียใจเสียใจผิดหวังเสียใจบางชาวราศีกุมบางคนคือฟันธงเลยว่าโดนหลอกเงินด้วยจ้ะโดนในลักษณะที่ว่าจู่ๆก็เลิกแต่ว่าแบบเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนหลอกใช้ หลอกใช้หลอกเงินหลอกอะไรในลักษณะแบบเนี้ยคือก็มีความแล้วก็ เหมือน หลอกเงินหลอกใช้แล้วก็เขาน่าจะมีใครอีกคนหนึ่งอะโดยที่แบบ คุณไม่รู้ตัว ไม่รู้เพราะอะไรรู้ไหมไม่รู้เพราะว่าคุณมีสิ่งที่คุณต้องโฟกัสมากคือหนึ่งเรื่องงานการศึกษาตัวคุณเองนะต้องการที่จะ success ในเรื่องของงานในเรื่องของเงินคุณโฟกัส สิ่งอื่นค่อนข้างเยอะมากนะเพราะว่าคือเป้าคุณมีเป้าหมายในชีวิตนะคะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยคือเขามีการเปลี่ยนแปลงเขาปกปิดปิดบังซ่อนเร้นทุกอย่าง นะ อะไรที่คุณตอนหลังสิ่งที่คุณถึงตามดวงมันถึงบอกว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ในหัวก่อนหน้านี้ว่า1 2 3 4 5 6ที่คุณจะทำเนี่ยมันโอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างน้อยมาก เพราะว่าสาเหตุหนึ่งคือรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นมาจากในเรื่องของความรักซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคิดเลยนะเพราะว่าคือดูตามดวงคือมันแบบ perfect มากคุณค่อนข้างที่จะคิดคิดคิดทำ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 แต่พอมันมีปัญหาความรักโดยที่คุณไม่เคยรู้ตัวมาก่อนแล้วก็เพิ่งมารู้ บางคู่บางคนบอกเลิกแบบกระทันหันฉับพลันแบบไม่ทันตั้งตัวคือจบปั้งแต่แท้จริงแล้วคือเขามีคนอื่นนะเพราะว่า The Lover ขึ้นมานะสามดาบขึ้นมาในลักษณะว่า เขาน่าจะมี The Lover คือเหมือนบอกว่ามีคนที่มาจากใน เพื่อนฝูงวงสังคมเดียวกับเขาอะคืออาจจะจริงๆอาจจะเผลอๆอาจจะแบบ เขาอีกคนนึงอาจจะรู้จักคุณด้วยซ้ำอะไรในลักษณะแบบเนี้ยอาจจะเป็นสายงานเดียวกันหรืออะไรในลักษณะแบบเนี้ยนะมาเป็นไปในลักษณะที่แบบรักสามเศร้าแล้วเข้ามาเพื่อเรื่องเงินอะเข้ามาเพื่อเรื่องเงินเข้ามาเพื่อผลประโยชน์นะแล้วตัวคุณเองก็พอหลังจากนั้นตัวคุณเองก็มีความรู้สึกที่ว่า เฮ้ยทำไมแบบ มัน เสียใจเศร้าใจอะไรขนาดเนี้ยคือเหมือนแบบ เหมือนเป็นรอยร้าวที่มันติดอยู่ในใจที่ยังไม่สามารถที่จะก้าวออกไปได้ ชาวราศีกุมเดือนนี้จริงๆคือหนักหน่วงอยู่นะแล้วก็ชาวราศีกุมจะบอกเลยนะว่าถึงแม้ว่าจะเจอเจ็บหนักขนาดเนี้ยคือฟังมาแล้วมันดูแบบว่าเจ็บหนักมากนะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้คือชาวราศีกุมไม่เคยรู้ตัว เพราะว่าตัวเองอ่ะมีสิ่งที่จะโฟกัส อย่างหลายอย่างเงินงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะจู่ๆเขาก็เปลี่ยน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 ไปแต่ว่าคุณเนี่ยไม่เคยได้สังเกตอะไรที่มันเป็นจริงจังจงเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีสัญญาณอะไรเข้ามาเตือนในชีวิตอะไรในลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วบางคนคือเลิกแล้วจบแล้ว ซึ่งเจอบาดแผลหนักมากนะชาวราศีกุมคือจริงๆเจอบาดแผลหนักมากทำไมเดือนนี้ชาวราศีกุมเจออะไรเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย เจอบาดแผลแบบหนักมากแต่ที่พีคไปกว่านั้นรู้ไหม ยังรออยู่ยังอยากให้เขากลับมา มีโอกาสที่จะวนวนเวียนเวียน วนวนเวียนกลับมาคุยกลับมาพูดจานู่นนี่นั่นแต่ว่ากลับมาก็ปัญหาเดิม น่าจะกลับมาเพราะผลประโยชน์นะ ยังไงคือเอาใจช่วยให้กับชาวราศีกุมมากๆนะคะเรื่องราวเหล่านี้จริงๆมันก็อาจจะสลับกันก็ได้อาจจะเป็นตัวเขาอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือบางคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องดูคลิปนี้เลยอยากให้เปิดข้ามเปิดผ่านไปได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่สนใจที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะก็สามารถติดต่อกันได้ที่ Facebook Fanpage นะคะหรือว่าจะเป็น Line นะคะ @nathamon.horo ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ค่ะนะคะก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ ติดตามรอชมคลิปนี้จนจบคลิปค่ะนะคะเดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปของชาวราศีต่อๆไปนะคะอดใจรอกันหน่อยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ